บนท้องฟ้าที่อยู่สูงขึ้นไป ต่างมองเห็นแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ในเวลากลางวัน และดวงดาวมากมายในเวลากลางคืน วัตถุบนท้องฟ้าเหล่านั้น ล้วนเป็นองค์ประกอบของระบบสุริยะ ระบบสุริยะ คือระบบดาวที่มีดาวฤกษ์เป็นศูนย์กลาง และมีดาวเคราะห์แปดดวงเป็นบริวารโคจรอยู่โดยรอบกับดวงจันทร์ บริวารที่ค้นพบแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ดวง ดาวเคราะห์แคระห้าดวง กับดวงจันทร์บริวารที่ค้นพบแล้ว สี่ ดวง กับวัตถุขนาดเล็กอื่นๆอีกนับล้านชิ้น ซึ่งรวมถึงดาวเคราะห์น้อย วัตถุในแถบไคเปอร์ ดาวหาง สะเก็ดดาว และฝุ่นระหว่างดาวเคราะห์ องค์ประกอบของระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์ เป็นดาวฤกษ์ซึ่งมีมวลร้อยละ เก้าสิบเก้า ของระบบสุริยะ จึงทำให้อวกาศโค้งเกิดเป็นศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วง โดยมีดาวเคราะห์และบริวารทั้งหลายโคจรล้อมรอบ ดวงอาทิตย์มีองค์ประกอบหลักเป็นไฮโดรเจน ซึ่งเป็นก๊าซอยู่ในสภาวะพลาสมา ก๊าซที่มีอุณหภูมิสูงมากจนประจุหลุดออกมา บริวารขนาดใหญ่ของดวงอาทิตย์แปดดวง เรียงลำดับจากใกล้ไปไกล ได้แก่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส และดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ทั้งแปดโคจรรอบดวงอาทิตย์ โดยมีระนาบใกล้เคียงกับระนาบสุริยวิถี
สวัสดีค่ะเด็กๆอ่ามาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะอ่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะเราเรียนกันไปแล้วนะคะ ในหน่วยของสำรวจอวกาศใช่ไหมคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของดวงดาวในระบบสุริยะนะคะ เดี๋ยวครูพลอยนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปดูในระบบสุริยะนะคะ ว่ามีดวงดาวอะไรที่น่าสนใจบ้างอ่าเดี๋ยวเราไปดูดวงแรกกันเลยนะคะ ดาวพุธนั่นเองค่ะเด็กๆ ดาวพุธนะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์ที่สุดนั่นเองนะคะ
คือดาวเคราะห์ที่มีขนาดเล็กที่สุด และอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด ได้รับการขนานนามว่า เตาไฟแช่แข็ง เนื่องจากเวลากลางวัน ด้านที่รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์จะร้อนจัด มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงถึง สี่ร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส แตกต่างอย่างชัดเจนกับเวลากลางคืน ซึ่งหนาวจัด โดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยที่ ลบหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส
ดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวเคราะห์นะคะ ที่อยู่ติดกับพระอาทิตย์นะคะ เป็นอันดับที่สองนะคะ รองจากดาวพุธและดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวที่อยู่ใกล้กับโลกของเรามากที่สุดเลยค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าฝาแฝดของโลกนั่นเองนะคะ
ดาวศุกร์ คือดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สอง แต่อยู่ใกล้และมีขนาดใกล้เคียงกับโลกมากที่สุด จึงได้รับการขนานนามว่าเป็นฝาแฝดของโลก ดาวศุกร์มีชั้นบรรยากาศหนาทึบ
โลก ใช่แล้วค่ะเด็กๆโลกของเราก็เป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะในระบบสุริยะนะคะโลกของเรานะคะเป็นดาวเคราะห์นะคะที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สามนะคะซึ่งมีน้ำดินแล้วก็ทรัพยากรต่างๆเลยที่เหมาะกับการมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะ
โลก คือดาวเคราะห์ลำดับที่สามจากดวงอาทิตย์ มีโครงสร้างหลักสามชั้นได้แก่ เปลือกโลก แมนเทิล และแก่นโลก ซึ่งประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิล เป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสภาพแวดล้อมอำนวยต่อการดำรงชีวิตอยู่ของสิ่งมีชีวิต มีองค์ประกอบที่เป็นน้ำ ครอบคลุมถึงร้อยละเจ็ดสิบเอ็ดของพื้นผิว และชั้นบรรยากาศ ประกอบด้วยไนโตรเจนร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด และออกซิเจนร้อยละยี่สิบเอ็ด ซึ่งเหมาะสมต่อการหายใจของสิ่งมีชีวิต ทำให้โลกได้รับฉายาว่า ดาวเคราะห์สีน้ำเงิน โลกหมุนรอบตัวเองใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เกิดช่วงเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงการโคจรรอบดวงอาทิตย์ ซึ่งทำให้เกิดฤดูต่างๆ สามร้อยหกสิบห้า วัน โลกมีดวงจันทร์บริวารหนึ่งดวง
ดาวอังคารนะคะเด็กเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะที่มนุษย์เรานะคะให้ความสนใจมากๆเลยนะคะในการที่ขึ้นไปสำรวจบ่อยที่สุดนะคะเพราะคาดว่านะคะบนดาวอังคารนะคะจะสามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ
ดาวอังคาร คือดาวเคราะห์ลำดับที่สี่จากดวงอาทิตย์ เป็นดาวที่ได้รับการสำรวจมากที่สุด และคาดการณ์ถึงการมีสิ่งมีชีวิต ดาวอังคารมีขนาดเล็กและแรงโน้มถ่วงต่ำ ได้รับฉายาว่า ดาวเคราะห์แดง
ดาวพฤหัสนะคะเด็กๆดาวพฤหัสเนาะอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะคะเป็นลำดับที่ห้าซึ่งบริเวณพื้นผิวของดาวพฤหัสนะคะจะมีพื้นผิวที่ขรุขระและที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวที่มี ขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะเลยนะคะ
ดาวพฤหัส เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่ห้าจากดวงอาทิตย์ มีมวลมากที่สุด ขนาดใหญ่ที่สุด และมีแรงดึงดูดสูงสุด รวมถึงใช้เวลาในการโคจรรอบตัวเองน้อยที่สุด โดยใช้เวลาเพียง สิบ ชั่วโมง มีวงแหวนจางๆ สามวง และมีดวงจันทร์บริวารมากกว่า หกสิบห้า ดวง ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดคือแกนิมิด ซึ่งเป็นดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
ต่อไป เป็นดาวเสาร์นะคะเด็กๆดาวเสาร์นะคะก็จะเป็นดาวที่อ่าอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะคะเป็นลำดับที่ หกนั่นเองนะคะเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่งนะคะที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองนะคะจากดาวพฤหัสนั่นเอง
ดาวเสาร์ เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่หกจากดวงอาทิตย์ มีขนาดใหญ่เป็นลำดับที่สองรองจากดาวพฤหัส มีองค์ประกอบหลักคือ ก๊าซและของเหลว มีชั้นบรรยากาศซึ่งปกคลุมด้วยไฮโดรเจนและฮีเลียม
ดาวยูเรนัสนะคะเด็กๆเป็นดาวเคราะห์นะคะที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์นะคะเป็นลำดับที่หกนะคะซึ่งบนดาวยูเรนัสนะคะก็จะมีแก๊สเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วก็เนื่องจากบรรยากาศนะคะจะหนาวเย็นมากๆก็เลยอาจจะทำให้ มองจากกล้องขึ้นไปนะคะจะเห็นเป็นสีฟ้า
ดาวยูเรนัส คือดาวเคราะห์ลำดับที่เจ็ดจากดวงอาทิตย์ ซึ่งมีไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นองค์ประกอบหลักในชั้นบรรยากาศลึกลงไปในดวงดาว
ไปนะคะเด็กๆเป็นดาวเคราะห์ดวงสุดท้ายแล้วนะคะเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลที่สุดนะคะจากดวงอาทิตย์เลยก็คือดาว เนปจูนดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายดาวยูเรนัสนะคะทำไมถึงมีลักษณะคล้ายเวลาส่องกล้องจุลทรรศน์ขึ้นไปใช่ไหมจะเห็นเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน
ดาวเนปจูน เป็นดาวเคราะห์ลำดับที่แปดจากดวงอาทิตย์ ซึ่งอยู่ห่างไกลที่สุด ได้รับแสงสว่างน้อยที่สุด มีลักษณะคล้ายดาวยูเรนัสทั้งขนาดและสีสัน